ทบทวนความทรงจำกันหน่อยค่ะนี่เป็นรัฐบาลของคุณเศรษฐานะคะขออภัยท่านโดนเบลอหน้าเช่นเดียวกันนะคะ ก็โดนก็ก็โดนจางแบบทำให้จางไปมากแล้วนะคะจากเดิมที่บอกว่าพักหนี้เกษตรกรสามปีรายได้ดีสามเท่านะคะเหลือแค่พักหนี้ตามความเหมาะสมรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาท เหลือเป็นแค่ค่าแรงขั้นต่ำเป็นธรรมนะคะเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนเหลือเพียงแค่เงินเดือนเป็นธรรมนะคะทุกอย่างมันจางมันจางแต่ของรัฐบาลแพทองธารจางจางกว่านี้อีกค่ะขอหน้าต่อไปเลยนะคะ พักหนี้เกษตรกรค่ะไม่มีแล้วค่ะสัญญาไว้สามปีนะคะพักหนี้เกษตรกรสามปีทำไปได้แล้วเกือบเกือบปีหนึ่งแล้วนะคะกำลังจะต้องต่ออายุโครงการก็ฝากถามเลยแล้วกันค่ะว่ายังจะทำต่ออยู่หรือไม่ค่าแรงขั้นต่ำหายค่ะหายหายไปเลยค่ะก็ยังไม่รู้ว่าหกร้อยเนี่ยจะได้เมื่อไหร่ซึ่งขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจอยู่อีกนะคะว่ามันจะดีหรือไม่มันถึงจะได้ถึงหกร้อยส่วนเงินเดือนปริญญาตรีนะคะก็จริงๆขึ้นมาแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาแล้วรอบแรก สิบเปอร์เซ็นต์ ยังเหลือขึ้นรอบสองอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะทำต่อให้ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน บาทหรือไม่ขอความชัดเจนด้วยค่ะมีอันนึงที่ตกใจนะคะตกใจมากก็คือเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะโครงการ Digital Wallet ปกติเขียนดีเขียนชัดเขียนครบทุกอย่างทุกประการค่ะแต่ว่าสำหรับการแถลงนโยบายรอบนี้คำว่า หนึ่งหมื่น บาทหายไป อย่าทำให้ใจเสียค่ะรีบตอบมานะคะว่าตกลงยังได้หมื่นบาทอยู่หรือเปล่านะคะประชาชนทวงถามมานะคะว่ายังหมื่นบาทอยู่หรือเปล่านะคะมีอะไรที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายนะคะแปลงร่างเป็นค่าโดยสารราคาเดียวตลอดสายยี่สิบบาทก็ยังจะไม่ใส่เหรอคะอืมนะคะมันก็จางค่ะมันจางจางมากจริงๆทำให้นโยบายเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเหมือนกับที่หาเสียงไว้แล้วนะคะ แต่มันกลับไปเหมือนกับอย่างอื่นแทนค่ะก็คือกลับไปเหมือนกับ วิสัยทัศน์ของนายกอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะคุณทักษิณชินวัตรที่ได้พูดไว้เมื่อวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะมาดูกันค่ะว่าตรงแค่ไหนนะคะ จากสิบสี่ประเด็นที่ดิฉันจับมาได้นะคะ ตรงกันประมาณสิบเอ็ดจากสิบสี่ประเด็นนะคะเช่น Digital Wallet ท่านก็บอกได้ก่อนเลยว่าเดี๋ยวเริ่มจากกลุ่มเปราะบางก่อนนะคะปรับโครงสร้างหนี้ครัวเรือนนี่ก็คือแบบชัดมากนะคะว่าเหมือนเหมือนเป๊ะนะคะในเรื่องของการจะมีการปีซื้อหนี้เพื่อปรับโครงสร้างนะคะ เศรษฐกิจใต้ดิน Entertainment Complex นี่ก็ตรงมานะคะรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายก็ก็มาแต่จะเขียนว่าค่าโดยสารร่วมนะคะบริหารจัดการน้ำยังไม่มานะคะก็ถามเลยแล้วกันว่าแล้วจะมาไหมนะคะขยายกองทุนวายุภักษ์ไม่มีในแถลงนโยบายแต่รัฐบาลทำแล้วค่ะก็ถือว่าแม่นมากนะคะพี่คนนี้ก็ให้แม่นมากค่ะจัดระเบียบโครงสร้างภาษี Negative Income Tax ก็มาค่ะเป๊ะๆเลยนะคะศูนย์กลางการลงทุนโดยใช้พลังงานสะอาดค่ะก็ใช่ก็มีใช้ local content สร้างศูนย์กลางผลิตรถยนต์ไฟฟ้าก็มาดัน soft power man made attraction ปราบยาเสพติดแก้ปมเขตทับซ้อนไทยกัมพูชามาหมดค่ะอันสุดท้ายเนี่ยไม่มาอยู่ในแถลงนโยบายแต่มาตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วไปเรียบร้อยแล้วค่ะก็คือหลายอันมันก็คงจะเป็นการ recycle signature ของรัฐบาลเพื่อไทยไทยรักไทยนะคะอย่างเช่น พักหนี้ต่างๆนะคะแลนบริดจ์ก็มาหลายปีแล้วนะคะถมทะเลนี่มาตั้งแต่สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์รถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายก็มาตั้งแต่สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยแต่ว่ามันก็เหมือนกันมากจริงๆค่ะแล้วไม่ใช่แค่ตรง แต่ว่ามันเหมือนระดับ Mirror AAA plus นะคะมาดูกันค่ะความท้าทายที่หนึ่งมีการระบุตัวเลขนะคะซึ่งระบุน้อยมากแต่ก็อันนี้เป็นอันอันที่ระบุนะคะมีการใช้คำว่ามีหนี้ครัวเรือนเนี่ยมากกว่าร้อยละเก้าสิบ พอไปฟังที่คุณทักษิณพูดก็พูดเหมือนกันว่ามีหนี้สูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือหนี้ครัวเรือนมันเขียนได้หลายแบบนะคะมันก็อาจจะบอกว่าพูดไปเลยว่า เก้าสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะคะแต่คุณเลือกคำที่ตรงกันเป๊ะ ซึ่งมันอาจจะบังเอิญก็ได้นะคะพอมาดูปรับโครงสร้างหนี้ทั้งระบบนะคะ หนี้ทั้งระบบเนี่ยก็มีหลายอันใช่ไหมคะหนี้ครัวเรือนตัวที่มันเป็นปัญหามากๆถ้าเราพูดกันจริงๆก็คือเป็นหนี้ส่วนบุคคลนะคะเป็นหนี้ สินเชื่อบ้านก็มีปัญหาสินเชื่อรถก็มีปัญหานะคะแต่ว่า คิดตรงกันเลยนะคะพอไปดูของคุณทักษิณก็พูดเรื่องหนี้บ้านหนี้รถเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็พูดเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ ที่จะมีการซื้อหนี้ซึ่งก็บังเอิญว่าของนโยบายแรกเนี่ยก็มีการพูดถึงบริษัทบริหารสินทรัพย์ที่จะต้องไปทำการซื้อหนี้เช่นเดียวกันค่ะ ไม่อันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะไม่ใช่แค่นโยบายเดียวนะคะขอนโยบายถัดไปนะคะอย่างเช่นเศรษฐกิจใต้ดินสูงมากนะคะเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือเหมือนเป๊ะนะคะก็คือ ในแถลงนโยบายก็มีพูดถึงเรื่องของมูลค่าเศรษฐกิจใต้ดินเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันซึ่งคืออ่านจากงาน paper เล่มเดียวกันด้วยนะคะเออแล้วก็มีเรื่องของ man-made attractions อันนี้ก็จะเป็นพูดว่า man-made destinations แทนนะคะแล้วก็ entertainment complex ก็มาค่ะ คือ เหมือนขนาดนี้เนี่ยดิฉันคิดว่ามันอาจจะมีปัญหานะคะไม่ใช่ปัญหาเรื่องครอบงำอันนี้ดิฉันยืนยันว่าไม่ใช่ปัญหาไม่ไม่เกี่ยวแน่นอนนะคะแต่มันมีปัญหาเรื่องของความรับผิดรับชอบค่ะเรื่องของ accountability ค่ะการที่ไม่รู้ว่าตกลงใครเขียนใครเป็นคนคิด ใครเป็นคนที่เป็นคนวางนโยบายเนี่ยมันทำให้การตรวจสอบนี่มันทำได้ยากมาก มันไม่รู้ว่าใครคือผู้กำหนดนโยบายตัวจริง ไม่รู้ว่าพอมีปัญหาต้องไปถามใครหรือว่าเชื่อใครกันแน่พอทำแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องไปตรวจสอบใครที่เป็นต้นทาง ยิ่งไปกว่านั้นค่ะสุดท้ายสุดท้ายมันเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยการประชุมครม.ก็อาจจะเหลือเป็นแค่แค่การประชุมแบบแค่พิธีกรรมเพราะเรื่องใหญ่ๆสำคัญสำคัญนี่มันอาจจะไม่ได้ถูกตัดสินใจกันบนโต๊ะที่ประชุมครม.แต่ว่าไปถูกตัดสินใจมาแล้วจากที่อื่นนะคะอย่างเช่นในห้องอาหารโรงแรมต่างๆในเซฟเฮาส์นะคะแล้วเราก็ไม่มีทางรู้ได้เลยว่าตกลงแล้วใครคือตัวจริงนะคะอีกประเด็นหนึ่งค่ะ ที่มันคิดว่ามีปัญหาเราจะเห็นว่าคำพูดเหมือนกัน ถ้อยคำที่เหมือนกัน แต่วันนี้เราฟังแล้วเราก็รู้ว่ามันให้เอฟเฟกต์ที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ เอ่อ เราก็อยากที่จะเห็นนายกรัฐมนตรี ที่ ได้สามารถที่จะสร้างความน่าเชื่อถือสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนได้ว่าท่านนี่แหละที่จะเป็นคนที่จะดำเนินนโยบายที่แถลงได้เองจริงๆซึ่งยังไม่สายค่ะยังไม่สายนะคะเพราะว่า ตอนอ่านมันก็คงจะต้องอ่านไปตามกฎหมายนะคะวันนี้ค่ะขอให้ท่านได้มาตอบด้วยตัวเองนะคะในรายละเอียดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดมาตรการเป้าหมายกำหนดเวลาของแต่ละนโยบายเล่าให้เราฟังหน่อยว่าท่านจะทำอย่างไรค่ะเพราะเราอยากเห็นนายกรัฐมนตรีที่มีแสงสว่างในตัวเองค่ะ เป็นดาวฤกษ์ค่ะไม่ใช่ดาวเคราะห์นะคะอย่างเช่นดวงจันทร์ที่ส่องสว่างเนี่ยมันใช้แสงมาจากพระอาทิตย์ค่ะ แล้ววันที่พระอาทิตย์มันสว่างจ้าซะเหลือเกินเนี่ยเราจะไม่เห็นดวงจันทร์เลยนะคะ